สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Yuki Chatpawee รัชตะนำรงกุล ชื่อเล่นชื่อน้องยูกิค่ะ ยูกิคิดทันข่าวค่ะ ตอนนี้นะคะ ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะยูกิก็จะมาบอกวิธีนะคะ หรือเคล็ดลับการดูแลผู้สูงอายุอย่างเช่นคุณตาคุณยายค่ะ อย่างเช่นนี่นะคะ คุณยายของยูกิอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะยูกิก็จะมาบอกวิธีการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ด้วยสี่เบื้องต้นหลักๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยค่ะ
วิธีแรกนะคะก็คือการเลือกทานอาหารค่ะ เมื่อคุณยายฟันไม่ดีเนี่ยควรเป็นอาหารที่อ่อนนุ่ม เคี้ยวง่าย จัดอาหารในแต่ละมื้อให้ครบห้าหมู่ เน้นพวกผักผลไม้ โปรตีน วิตามิน คาร์โบไฮเดรต และไขมันดี ก็จะช่วยให้สุขภาพผู้สูงอายุแข็งแรงขึ้นค่ะ มาต่อกันติดๆที่วิธีการที่สองเลยนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เช่น กายบริหารเบาๆ พาเดินเล่นหรือเดินแกว่งแขน ช้าๆ ให้ได้ทุกวัน อย่างน้อยวันละ สิบถึงยี่สิบ นาที ก็สามารถช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้ เมื่อไปสูดรับอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะสามนะคะ ก็คือจัดบ้านให้เหมาะสมค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้าน ไม่ควรมีพื้นที่ต่างระดับ เพื่อป้องกันการสะดุดล้ม พื้นในห้องน้ำไม่ลื่นจนเกินไป ควรแยกพื้นที่เปียกกับพื้นที่แห้งออกจากกัน มีราวจับในห้องน้ำ หรือห้องที่มีการใช้งานบ่อยๆ โดยต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอด้วยนะคะข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ ก็คือการหางานอดิเรกให้ผู้สูงอายุทำยามว่าง เช่น ชวนคุณยายมาเต้นในสมาคมผู้สูงอายุ ร้องเพลง ถ่ายภาพ ไหว้พระ และอื่นๆค่ะ
สุดท้าย L มาเป็นพักๆนะ สอง สี่ หก
ดังนั้นสมาชิกในครอบครัวก็สามารถช่วยหันมาดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด เพื่อผู้สูงอายุจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ต่อไปในครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ
นะคะก็จบไปแล้วนะคะ กับสี่ข้อเบื้องต้นการดูแลผู้สูงอายุนะคะ วันนี้อาม่าของยูกิก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆมีข้ออะไรเพิ่มเติมกับการดูแลผู้สูงอายุก็สามารถบอกเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ยูกิคิดทันข่าวรายงานตัว สวัสดีค่ะ